สวัสดีครับบริษัท A S P Controller System ครับผมวันนี้เรามาติดตั้งตู้ control นะครับเป็นระบบ Smart Control ที่ใช้ในการควบคุมเปิดปิดปั๊มน้ำนะครับผมขนาด สาม แรงม้านะครับเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับผม ปั๊มจะอยู่ในแพนะครับติดตั้งไว้ด้านล่างของสระน้ำนะผมตัวนี้แล้วก็ เราจะใช้เป็นระบบอินเทอร์เน็ต สี่จี นะผมตัวนี้ ในการควบคุมเปิดปิดปั๊มนะครับเป็นสวนของลูกค้าจังหวัดจันทบุรีนะครับผมเป็นสวนทุเรียนนะครับ ตู้ที่เราจะมาติดตั้งก็จะเป็นตู้ที่อยู่วางอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ทำลกำลังทำการติดตั้ง ยึดกับเสานะครับผมเข้าไป นะครับเป็นตู้เหล็กกันน้ำฝาสองชั้นอย่างดีเลยนะครับผมที่เราเห็นว่าตอนนี้นะครับทีมงานกำลัง ทำการติดตั้งตู้เข้าไปนะครับยึดตู้เข้าไปนะครับตอนนี้แล้วก็ เราจะใช้ในการควบคุมปั๊ม นะครับออนไลน์เข้ามาก็คือควบคุมเปิดปิดผ่านมือถือเข้ามานะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าเราไปทำธุระอยู่ต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถออนไลน์ควบคุมเปิดปิดเข้ามาได้เลยนะผมก็คือตอนนี้เนี่ยก็จะมีลูกค้านะครับมาคอยถ่าย หรือว่ามาคอยดูการติดตั้งของเราด้วยนะครับผมตัวนี้ ตู้จะเป็น ระบบที่เราออกแบบเอาไว้ก็คือตัวนี้เราจะต่อไปที่ตัวปั๊มนะผมปั๊มน้ำ นะครับก็จะมีด้านเอาของตัวปั๊มนะผมแล้วก็เดี๋ยวด้านอินก็จะมาเข้าด้านตัวนี้ของการไฟฟ้าด้านล่างเราก็เจาะ ให้สาย ตู้เก่าลูกค้า นะครับเป็นตู้พลาสติกใช้งานมา หกเจ็ด ปีแล้วนะครับก็จะเป็นของ บริษัท เอ เอส พี เหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้มาเกือบสิบปีแล้วอยากจะเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์บ้าง อยากจะควบคุมผ่านมือถือนะครับผมลูกค้าต้องการแบบนี้ เราก็เลย เอ่อเปลี่ยนตู้ให้ใหม่นะครับผมก็คือ ลูกค้าอยากจะใช้แบบออนไลน์เนี่ยเราก็เลยแนะนำชุดนี้เข้าไปนะผมเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าแล้วก็คือใช้ ระบบป้องกันเพิ่มเติมเข้าไปนะครับมีระบบป้องกันไฟตกไฟเกิน นะครับแล้วก็ควบคุมผ่านมือถือเข้ามานะครับโดยบอร์ดตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบอร์ดอินเทอร์เน็ต สี่จี นะครับสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้าน เราใช้ตัวนี้ได้เลย นะครับผมตัวนี้เรา สามารถจะ ติดตั้งปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับเราไม่ต้องมี Wi-Fi หรือไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับก็คือสวน จะอยู่ตรงกลาง สวนเลยเนี่ยเราจะใช้เป็นระบบอินเทอร์เน็ต สี่จี โดยใช้บอร์ดตัวนี้เข้ามานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำของลูกค้านะครับมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไว้ด้วยนะครับผมตัวนี้ นะครับ เราก็ ทำการ ติดตั้งยึดตู้นะผมยึดตู้เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีการทดสอบ test นะผมตอนนี้ก็มีการลอง run ปั๊มดูนะผมลอง test ปั๊มด้วยระบบ manual ดูนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะมี ทางลูกค้านะครับมาลองทดสอบ test ในเรื่องของ การสั่งงานแบบออนไลน์นะครับหรือควบคุมผ่านมือถือเข้าไปนะครับผมก็คือสั่งเปิดปั๊มปิดปั๊มออนไลน์นะครับเราก็จะแนะนำลูกค้า ว่าการตั้งค่าเซตเวลาตั้งอะไรพวกนี้เราก็จะแนะนำไปนะครับผม ตอนนี้ตู้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็กำลังเช็คความเรียบร้อยอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตู้เราเป็นตู้กันน้ำนะครับ ด้านข้างจะมีปลั๊กแบบ power plug ด้วยนะครับสำหรับต่อไปยัง ตู้ที่ใช้ในการพ่นยาลูกค้าด้วยนะครับ เราเคยทำตู้ที่ใช้ในการพ่นยาก็คือใช้ปั๊ม พ่นยาที่เป็น มอเตอร์นะผม เราก็ใช้ตัวนี้เนี่ย สายของตัวมอเตอร์มาเสียบเข้ากับตัวตู้ได้เลย นะเป็น power plug ข้างตู้นะครับ ก็เป็นสวนทุเรียนลูกค้านะครับ เป็นต้นทุเรียนลูกค้า ตัวนี้เราก็ เดี๋ยวรอทำการ test อีกทีหนึ่งนะครับ
ยังไม่ได้ on ตู้มาเลย
นี่นะผมก็คือตัวนี้เนี่ย เราลองทดสอบโดย
on ไฟตู้ไหม ขึ้นไฟตู้
เสียบ power plug นะครับเข้าไป เข้ากับตู้ควบคุมระบบ ปั๊มพ่นยาของลูกค้า นะครับตัวนี้ตู้นี้เราก็ทำมาให้ลูกค้านะเป็นปีแล้วเหมือนกันนะครับผมก็คือใช้งานได้ปกติ ใช้กับมอเตอร์นะผมมอเตอร์แล้วก็ สามารถที่จะทำการ ใช้พ่นยาได้เลยนะครับ ต่อสายเสร็จปุ๊บใช้พ่นยาเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม
เปิดดู
ใช้ร่วมกันได้นะครับ โดยการเสียบ เข้ากับ power plug ด้านข้างที่เราทำเอาไว้นะครับผมตัวนี้ เมื่อเรา on breaker ก็สามารถต่อใช้งานได้เลยนะครับ on breaker เข้าไปปุ๊บไฟก็จะวิ่งไปเลยครับ ไฟวิ่งไปที่ตู้ ควบคุม การ พ่นยาตัวนี้ครับ ก็จะเป็นปั๊ม
อืม
สามสูบ นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง test ให้ดูว่าไฟที่เราจ่ายมาเนี่ยโอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติ ก็สะดวกดีนะผมในเรื่องของการ ใช้งานนะครับ เราต้องการ ใช้ไฟฟ้านะครับ ในเรื่องของ ปั๊มนะครับ ปกติจะใช้น้ำมันอะไรพวกนี้นะผมเราก็สิ้นเปลืองนะครับ ใช้น้ำมันก็หมดค่อนข้างจะเยอะนะครับ การพ่นยาแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ดีไซน์เป็นไฟฟ้าให้หมดเลย โอเค ประมาณนี้นะผมเราติดตั้งให้ เทสระบบให้ นะครับ ออกแบบให้นะครับ ก็คือปั๊มเป็นแบบลงแพเลยนะครับผมตัวนี้ติดตั้งให้เลย ปั๊มเป็นขนาด สามแรงม้านะครับ บอร์ดด้านบนนะครับผมบอร์ดเราก็จะยึดเข้ากับตัวเสาเลยนะครับผมเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีเสาที่รับสัญญาณอินเทอร์เน็ต สี่จี เนี่ย นะครับในการ รับสัญญาณเพื่อที่ เรารับอินเทอร์เน็ตโดยตรงเข้ามาเลยนะครับ
มันจะเป็นไงครับจริง
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เรา ติดตั้งตู้นะครับ ตอนแรกๆเราก็รีวิวมาให้ดูในเรื่องของ ขั้นตอนในการติดตั้ง นะครับ เดี๋ยวเราจะมี การเทสนะครับร่วมกับลูกค้าด้วยนะครับ ให้ลูกค้าลองสั่งงานดู นะครับ การติดตั้งก็อาจจะต้อง ใช้คนประมาณสักสองคนนะครับผมช่วยกันยก นะครับ ยกเพื่อยึดนะครับ ตัวตู้เข้ากับเสา เสาตัวนี้เป็นขนาดนิ้วครึ่งนะผมด้านบนก็เป็นไฟโคมลูกค้านะครับ เป็นโคมโซลาร์เซลล์สำหรับ ส่องสว่างนะครับของลูกค้าด้วยนะครับ บรรยากาศสวนลูกค้านะครับผมก็เป็นสระน้ำที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับ พื้นที่ประมาณสิบไร่นะผมตัวนี้ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ อยู่จังหวัดจันทบุรีนะผมตัวนี้อยู่อำเภอท่าใหม่นะครับ ชื่อสวนลูกค้าก็จะเป็นสวนลดาวัลย์นะผมตัวนี้ ก็จะเป็นเจ้าของที่เป็น เป็นชุด Smart Control นะครับ ควบคุมระบบปั๊มน้ำขนาด สาม แรงม้านะครับผมควบคุมสั่งงาน ผ่านมือถือเข้ามาด้วยระบบอินเทอร์เน็ต สี่จี นะครับ ก็คือจะเห็นบอร์ดตัวนี้นะครับผมที่เป็นบอร์ดอินเทอร์เน็ต สี่จี ตัวนี้ จะมีเสารับสัญญาณด้านบนที่เป็น ระบบ สี่จี ห้าจี นะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณมาที่ตัว บอร์ดตัวนี้นะผมเพื่อทำการ มาสั่งสตาร์ทปั๊มนะครับ เป็นปั๊มขนาด สาม แรงม้า นะครับ ตู้จะเป็นแบบ outdoor กันน้ำ นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ติดตั้งอยู่ ภายในสวนนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นสวนของลูกค้านะครับที่ ติดตั้งระบบไปนะครับ ส่วนปั๊มจะอยู่ด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มขนาด สาม แรงม้าที่ลงแพเอาไว้นะครับผม ตัวนี้เราก็ ต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะมีการทดสอบ test ให้ดูนะครับผม ก็คือเบื้องต้น นะครับ เบื้องต้นเลยตรงนี้ก็ เรามาดูแอปกันนะครับผม แอปก็ ครับแอปก็จะเป็นแอปของทางบริษัท เอ เอส พี นะผมก็คือเราจะเห็นตัวนี้นะผม ให้เราเลือกไปที่ ปั๊มนะครับหอยโข่งนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นปั๊ม มิตซูบิชิ นะครับขนาด สาม แรงม้านะครับผม เราก็จะเห็นสวิตช์อันนี้มันก็อาจจะ มองไม่ค่อยชัดนิดหนึ่งนะมันสว่างไปนิดหนึ่ง ครับแล้วก็ เมื่อเราทำการกดสั่งที่ตัวมือถือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามหามุม ที่มันไม่สะท้อนให้ดูนะครับผม ปุ่มอ่าทีนี้นะครับ คือทีนี้เราเราก็มาอยู่กันบังร่มนิดนึงนะครับผมก็คือเราจะเห็นสวิตช์นะครับของปั๊มน้ำตัวนี้แล้วก็ นี่นะผมก็คือปั๊มเราอยู่ตรงนี้ ตู้เรา control เราก็อยู่ตรงนี้ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการสั่งงานเนี่ยเราก็ทำการกดสั่ง ครับกดสั่งได้เลยก็คือตัวนี้ ตอนนี้ปั๊มเราทำงานแล้วนะผม เรากดหยุด ปั๊มหยุด นะครับ จะกดอีกครั้งหนึ่งนะผมให้ดูดูปั๊มข้างหลังตรงนู้นนะครับ อ่านะผมปั๊มก็ทำงาน นะครับกด stop ปั๊มหยุด นะครับ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของการ สั่งงานนะครับ ส่วนสปริงเกอร์ก็อยู่ด้านหลังตรงนี้ นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่วางปั๊มนะผมวางแพแล้วก็ วางแพตรงนี้นะผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตู้ control นะครับ ส่วน ที่เราจะมา control กันควบคุมกัน เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกับตัว สปริงเกอร์ ตัวนี้กันดูนะผมเดี๋ยวเราจะ ลองให้ ทางลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดู จะให้ทางลูกค้าลอง อ่านี่นะครับก็คือเดี๋ยวเรามาดูแอปกันก่อนนะผมดูแอปกันก่อนก็คือตัวนี้ นะครับแอปก็เป็น เอ เอส พี Smart Pump นะผม อ่านี่นะครับผม อาจจะบังแสงเงานิดนึงนะครับ ก็คือตัวนี้ เราสามารถกดสั่งนะครับผมเดี๋ยวลองให้ลูกค้ากดสั่งนะครับเปิดปั๊มนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับผม อ่าทีนี้พอปั๊มทำงานปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นสปริงเกอร์เลยนะผมก็คือสปริงเกอร์ตัวนี้ ก็เริ่มทำงานเลยนะผมก็คือเริ่มเหวี่ยง น้ำให้เราเลยนะครับ เราสามารถ control นะครับ เราจะอยู่ตรงไหนของสวนก็ได้นะครับ เราสามารถเปิดปิดปั๊มน้ำได้เลยนะผมโดยสั่งเปิด on นะครับตัวนี้เข้ามานะครับผมเปิด on เปิดปิด ปั๊มนะครับได้จากทุกที่เลยนะผมตัวนี้ก็ ทำให้สบายขึ้นนะครับ ในเรื่องของการไม่ต้องไปเดิน เปิดปิด ปั๊มเองนะครับ เราจะอยู่ ต่างจังหวัดหรือมีธุระอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถ control ควบคุมได้เลยนะครับตอนนี้ก็สปริงเกอร์ทำงานแบบเต็มที่นะครับ ซึ่งปั๊มก็มี กำลังส่งค่อนข้างเยอะ ครับสปริงเกอร์ก็มีอยู่หลายหัวนะผมตัวนี้ เป็นสวนทุเรียนนะครับของลูกค้านะผม นี่ครับตัวนี้แล้วก็ เราจะเห็นสปริงเกอร์ตัวนี้ เดี๋ยวลูกค้าลองสั่งปิดดูครับ กดปิดแล้วนะครับผมตอนนี้ลูกค้ากดปิดแล้วนะครับสปริงเกอร์หยุด สปริงเกอร์หยุดแต่ว่าแรงดันของน้ำเนี่ยมันพื้นที่ลูกค้ามันเป็นเนินนะครับผม น้ำก็ยังไหลมาจากเนินอยู่นะครับ ก็คือว่ายังหมุนเบาๆอยู่นะครับ โอเคครับประมาณนี้ในเรื่องการสั่งงาน Smart Control นะครับ นี่นะก็คือจะเป็นแอปของลูกค้าก็คือตัวนี้เนี่ย กดไปที่ตัวปั๊มนะครับผมเพื่อ ทำการสั่งงานเราจะเปิดปั๊มหอยโข่งขนาด สาม แรงม้าแล้วก็กดเข้าไปครับผมลูกค้าลองกดเข้าไปครับ พอกดปุ๊บเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปที่หน้าควบคุมนะครับหน้าควบคุมตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ในการสั่งเปิด อ่า อ่าตรงนี้ครับก็คือจะเป็นปุ่ม off ปุ่ม on ตรงนี้ นะครับในการสั่งเปิดปั๊มลูกค้าลองกด on ดูครับ อ่า on นะครับได้ยินเสียงตัว ปั๊มทำงาน ตอนนี้ปั๊มเราทำงานแล้วนะผมตู้ control เราก็อยู่ตรงนี้ ก็ทำงานแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวลูกค้าลองสั่งปิด โอเคครับสั่งปิดปั๊มเรียบร้อยปั๊มหยุดแล้วนะครับ กดสั่งเลยครับ กดปิดครับ โอเคครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ มีการ test ร่วมกับลูกค้าไปเรียบร้อยนะผมส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านใดนะครับเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากจะให้เราวางระบบหรือออกแบบระบบให้นะผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในช่องทางของบริษัทก็จะมีลิงก์นะครับเว็บไซต์เว็บเพจช่อง YouTube ต่างๆนะครับอยู่ด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ให้กด นะครับเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ อะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้โดยตรงเลยนะครับผม อยากจะได้วางระบบแบบไหนเปิดวาล์วเปิดปั๊มกี่ตัวเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ